สวัสดีครับผมกุ้งชานมโคนนท์ครับวันนี้ผมจะมาทำวิดีโอขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้การสนับสนุนของทางร้านเรานะครับดูครับนี่ครับผลงานของผม ผลงาน เห็นไหม ขวดน้ำแดงที่เป็นน้ำแดงเฮบูบอย ขวดเปล่าครับนี่ครับ ขวดเปล่า ประมาณเกือบ300ขวดครับแล้วก็โซดาที่ผม เอามาผสมกับแดงโซดาเป็นเมนู สนับสนุนวิดีโอโดยร้านชานมขนนเนสกาแฟกาแฟโบราณชาไทยชาเขียวผู้สนับสนุนจะทำวิดีโอชุดนี้ สวัสดีครับทุกคนผมกุ้งชานมคนนท์ครับวันนี้ผมจะทำวิดีโอขอบคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุนของผมนะครับตอนนี้ผมได้ขวดน้ำเฮบูบอยที่ใช้ทำเมนูแดงโซดาที่ลูกค้าได้ สั่งกับทางร้านเรานะครับนี่ครับ เต็มกระบะเลยครับ น้ำแดงเฮบูบอย ก็ประมาณ300ขวดได้ครับประมาณ300ขวดแล้วก็มีขวดน้ำโซดาอีกเยอะเลยครับ <laughs> ตอนนี้ผมมีแผนผมจะเอามันมาทำเป็นแจกันจะตัดแล้วก็ทำเป็นแก้วน้ำแล้วก็ทำเป็นแจกันแต่ว่าตอนนี้มันเยอะจนกระทั่งบ้านผมเต็มแล้วเลยจัดสรรบ้านเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยสักนิดหนึ่งแล้วมันแก้ไขปัญหาไม่ขายก็เลยต้องขนเอาไปชั่งโลขายก่อนแล้วเดี๋ยวขายแล้วเดี๋ยวจะสะสมใหม่นะครับอันนี้ไม่ได้คุยโชว์นะนี่เรื่องจริงนะจำนวนเยอะๆอย่างนี้นะนี่ครับ เรื่องจริงว่าขวดมันเยอะจริงๆครับ นี่เฉพาะน้ำขวดเฮบูบอยอย่างเดียวเลยนะเฮบูบอยแดงจะมีเขียวน้อยเขียวไม่ค่อยเยอะลูกค้าไม่ค่อยสั่งน้ำเขียวสั่งน้ำแดงเยอะมาก ขวดน้ำแดงเฮบูบอยนี่ระดับ300กว่าขวด300ขวด แล้วขวดโซดานี่ระดับหลักร้อยขวดอะ ถาดละ24 1 2 3 12 15ถาด15ถาดนี่ขนรอบที่2นะ <laughs> ไปแล้วรอบหนึ่งนี่รอบที่2นี่เรียกว่า เป็นเมนูที่ลูกค้า ติดใจกับเมนูนี้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะฮะ ก็ จัดว่าต้องขอขอบคุณ ลูกค้าที่ได้สั่งเมนูแดงโซดานะครับของทางร้านยังไงก็จะมีรายได้เสริมอีกช่วงหนึ่งก็คือไอ้ขวดที่ไปขายเป็นรายได้ของผมอีกอันนึงนะครับ ขอขอบคุณนะครับที่ให้การสนับสนุนร้านชานมคนนท์ของผมนะครับแล้วอย่าลืมผ่านไปผ่านมาที่ร้านชานมคนนท์ที่ตลาดน้ำบางคูรัฐในวันหยุด นักขัตฤกษ์วันหยุดเสาร์กับอาทิตย์นะครับที่ตลาดน้ำบางคูรัฐนะครับซอยกาญจนาเข้ามาลึกๆสักนิดนึงนะครับซอยกาญจนาแล้วก็มาชิมแดงโซดากาแฟโบราณหรือจะเป็นเนสกาแฟโคตรดีดอันนี้อร่อยมากเนสกาแฟกาแฟโคตรดีดนะครับแล้วก็จะมีกาแฟหอมมันนะครับมาดูที่ว่าไอ้โคตรดีดของไอ้ร้านนี้มันเป็นยังไงวะมาลองชิมกันดูครับมาขอเชิญครับขอบคุณทุกท่านเลยนะที่อดสนับสนุนของร้านผมนะครับบ๊ายบาย นี่ครับแล้วก็มาถึงที่ร้านรับซื้อของเก่าแล้วนะครับ ลองดูซิว่า จะได้สักเท่าไหร่ หมดขวด ได้ครึ่งเต๋า แล้วก็ขวดโซดาอีก เรียบร้อยมาแล้วครับ172 บาท นี่คือรายได้เสริมจากการขายน้ำ172 บาท ไป ได้เวลาไปใช้ตังค์